สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดี FC ครับ มาพ้อกันกับเซลล์แมนอมตะขี้เมา chanal ครับ มาเบิง L4018 ราคาต่ำๆแน่เนาะ เบิงราคาแบบชั่วโมงหน่อยแล้วก็มาเบิงราคาแบบผ่อนถูกๆ ดาวน์หน่อยๆแน่ลงมาจักหน่อยนะครับ L4018 DT ครับ ปี 63 ครับ สภาพดีนะครับผม ใช้งานไปแล้ว 1,900 ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ รถสีสันแบบงามเนียบเลยนะครับผม สีนี่แทบบ่ถลอกเลยนะครับ เห็นบ่ ปกติมันถลอกไปเบิดแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นดูแลดีนะครับ รถนี่สีนี่งามเลยนะครับผม เป็นตัว DT นะครับ L4018 DT ชุดใบมีดสวยครับ ยางหน้าหลังสวย คานหน้าเดิม คลัตช์เดิมนะครับ เห็นไหม บ่มีฮอยตัดหยังครับผม กาวเดิมๆเลยนะครับ เกียร์ก็บ่ได้แตะหยัง บ่มีซึมบ่มีรั่วครับ ยางหน้าหลังสวยๆครับ เบาะบ่ขาด หลังคานี่บ่แตกนะครับ คันนี้บ่มีตำหนิเลยนะครับ รถปี 63 แต่บ่มีตำหนิเลยนะครับ ทุกอย่างเหลือครบเบิด บ่มีงอ บ่มีหักนะครับ สีงามพร้อม เห็นบ่ ว่ามันรถใช้ปีเดียวนะครับ มาเบิ่งข้างหลังครับ ข้างหลังกะบ่ทันซ่อมหยังนะครับ เดิมทั้งชุดนะครับ เดิมทั้งชุด บ่มีแกะหยังนะครับ รถงามครับ รถงาม บอกเลยว่าผู้ใดจองนี่ก็ดีใจนำนะครับ <laughs> รถงามครับผม ได้โปรโมชั่นดีพร้อมนะครับ ส่วนลดดี ดาวน์เริ่มต้น 15,000 บาทครับ ดาวน์เริ่มต้น 15,000 บาท รับรถได้เลย ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะครับเด้อ ปรับสภาพให้ใหม่เลยในราคานี้ เก็บสีเก็บหยังให้ใหม่เลยนะครับ ราคาเงินสด 400,000 บาทนะครับ ราคาเงินสด 400,000 บาทถ้วน พร้อมผาหน้าผาหลังนะครับ ถ้าซื้อสดนะครับ ซื้อสด 380,000 บาทนะครับ ซื้อสด 380,000 บาท ถ้าผ่อนนี่ 400,000 บาทนะครับ แต่ถ้าซื้อสดตามสภาพนะครับ ซื้อสดตามสภาพแบบบ่ซ่อมนะครับ เอาไปเลย 360,000 บาทนะครับผม นี่เห็นปะ โคมใบมีดยังงามครับ โคมใบมีดแบบเต็มๆเลยนะครับ มาฝั่งนี้ครับ บาดนี้ ฝั่งนี้ก็เดิมๆคือกันครับ บ่มีหยัง อย่างแท้ก็มีเปลี่ยนแต่กรองกับของเหลวนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเป็นกรองนะครับ รถคันนี้บ่ได้ซ่อมหยังนะครับ งามครับ งาม คันนี้งามครับ ผู้ใดจอง แม้แต่กล่องเครื่องมือยังอยู่คือเก่าเลยนะครับ เห็นบ่ ปกติกล่องเครื่องมือน้อย ตัวของตัว DT นี่เห็นบ่ ส่วนมากจะบ่เหลือแล้วนะครับ ไปบ่แล้ว เห็นบ่ ถ้าเป็นของ DT นะ SP มันกล่องใหญ่ครับ มันมีตัวกันนำ มันก็เป็นกล่องหนา มันก็แข็งอยู่ได้โดนนะครับ ถ้าเลี้ยวไปนี่ ถ้าเป็นกล่องน้อยนะครับ เห็นบ่ ส่วนมากจะแตกหรือถอด ต้องถอดออก ฝาขาดนะครับผม แต่ตัวนี้เพิ่นดูแลดีครับนะครับ แม้แต่สีก็แทบสิบ่ถลอกเลยนะครับ สีบ่ซีดเลยนะครับ รถคันนี้ แล้วก็กล่องเครื่องมือบ่แตก ฝายังครบครับ บ่บิดบ่แตกเลยนะครับ สุดยอดเลย เพิ่นดูแลได้ดีคักนะครับ กระจกกะกระจกเดิมนะครับผม กระจกก็ยังใสคือเก่า แล้วก็บ่งอ บ่แตก บ่หยังเลยนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ ซื้อสดตามสภาพแฮ่งคุ้มนะครับผม ผู้ใดได้รถไวพร้อมนะครับ ซื้อสดตามสภาพ รถงามๆครับผม ตัวจริงงามแฮงนะครับ แค่มันจะออกเหลืองๆเนาะ มันถืกน้ำข้างล่างนะ มันจะออกเหลืองๆนะ เห็นบ่ แต่ว่าบ่ได้เป็นสนิมนะครับ บ่ได้เป็นสนิม เพิ่นดูแลดีอยู่ คันคนดูแลบ่ดีนี่เป็นสนิมแท้ครับ ดำเลยล่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นล้างตลอดนะครับ เพิ่นล้างตลอด ล้างรถเพิ่นตลอดเลยนะครับ เฮ็ดให้รถมันยังใหม่ ยังงามอยู่นะครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ 0610244343 ครับ 0610244343 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลย หรือจะเฟซบุ๊กนะครับ แอดเฟซบุ๊กมาก็ได้ครับ เซลแมนนะครับผม ค้นหาทางเฟซบุ๊กก็ได้นะครับเด้อ ผู้ใดเห็นแล้วนะครับ อยากได้รถ 40 แรงไปไว้ใช้งานราคาถูกๆ ดาวน์หน่อยๆนะครับ ผมแนะนำเลยคันนี้งามคุ้มครับ ราคาถูกงวดถูกครับ ผ่อนรายปีมีงวดย่อย 6 ปีครับ งวดย่อย 2,000 เดือนละ 2,000 11 เดือน ผ่อนยาวไปเลยเดือนละ 2,000 11 เดือน เดือนที่ 12 เป็นงวดปีครับ อยู่ที่ 76,817 บาทนะครับ เฮาจะผ่อนวนอยู่แบบนี้ล่ะ จนครบ 6 ปีนะครับ ผู้ใดบ่อยากมีงวดย่อย ก็มีทางเดียวคือต้องจ่ายงวดย่อยล่วงหน้า 1 ปี หรือผ่อนงวดย่อยไปก่อนปีหนึ่ง ปีต่อไปจั่งค่อยรวบ รวบ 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 รวบนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำอีกทีนะครับผม ผู้ใดสนใจก็จั่งโทรกันเข้ามานะครับ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งว่าอยากได้รุ่นใดนะครับ ส่วนลูกค้าที่บอกว่าอยากได้ 50 แรงใหม่ เดี๋ยวจัดให้นะครับเด้อ รถใหม่เดี๋ยวจัดให้อีกเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะเป็นเช้ามื้ออื่นนะ เช้าวันเสาร์ไปจั่งซั้นนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ราคาถูกๆ ช่วงนี้โปรโมชั่นดีครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับผม สวัสดีครับ